Welcome back to GB number 124 for August 2021 GB ของท่านในฉบับที่ 124 เดือนสิงหาคมนะครับ เราได้รับการสนับสนุนจากธงชาติแคมป์นะครับ หมวกเฮลิคอนเทค เสื้อยืดแวนไฟ เดลต้าไซ และ Tactical Vest จากธงชาติเหมือนกันนะครับ เดลต้าไซ ซึ่งเป็นแบรนด์ที่เรียกว่าสร้างชื่อเสียงมาอยู่ นานพอสมควรนะครับในวงการนี้นะครับ ปืนแรกที่ขึ้นปกนะครับ Sunset Colt 1911 Will Never Die ปืนเอราวันนะครับ ห้างปืนเอราวันนำเสนอปืน Colt Government Colt Government Model ซึ่งมันหมายถึงว่าแบบของรัฐบาลนะครับ ยังมีปืน Colt Government Model แท้ๆจากฮาร์ตฟอร์ดรัฐคอนเนคติคัต USA นะครับ ของแท้ ยังอยู่ที่ร้านเอราวันนะครับ และยังอยู่ในประเทศไทยจำนวนหนึ่ง ท่านที่คิดว่าจะซื้อปีหน้าค่อยซื้อ มันจะเป็นโค้น จากแคนซัสนะครับ CZ USA ซึ่งมันก็ไม่ได้เป็นเรื่องผิดบาปอะไร โลกของการค้าเป็นเช่นนั้นเสมอนะครับ โคนก็ยังเป็นโคน เดี๋ยวเรามาเข้าสู่ทางปืนนะครับว่า Colt 45 the Man Stopper is still the best my man here we go. 5นะครับ พร้อมนะครับพี่
ขอบคุณครับ คนแหละ
ปืนที่ 2สำหรับหนังสือ GB ฉบับเดือนสิงหาคมนะครับ นี่คือ CZ75 Stainless Steel จากร้านปืนโยธินนะครับ CZ75 เนี่ยเป็นปืนที่ได้รับการโคลนนิ่งแบบไปทำมากที่สุดเป็นรองมาจากปืนโค้ด1911นะครับ นี่คือปืนที่ยอดเยี่ยมมากที่สุด อีกรุ่นหนึ่งของโลกนะครับ CZ จากเช็กรีพับลิก ซึ่ง เปิดตัวมาตั้งแต่ปี 1975 นะครับ ขณะนั้นยังเป็น เช็กโกสโลวาเกียก่อนจะแยกออกเป็นรัฐเช็กและสโลวักอย่างทุกวันนี้นะครับ บริษัท CZ เป็นบริษัทที่เติบใหญ่อย่างรวดเร็วมากเลยนะครับด้วยคุณภาพของสินค้า นี่คือ CZ75B ซึ่งมีตัวบล็อกเข็มแทงชนวนนะครับ Stainless Steel ปืนลำเลื่อน สอดอยู่ในโครงปืนแบบนี้นะครับสร้าง ทางวิ่งที่ยาวมาก เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าความแม่นยำสมคำล่ำลือหรือไม่นะครับ เป็นปืนซิงเกิล แบบ สามารถ cock and lock ได้นะครับ กด safe มาแล้วก็ ยิงได้ทันที เดี๋ยวเราเข้าสู่ทางปืนกันครับ เรื่องมีดจะน้อยหน่อย แต่ว่าในเล่มยังค่อนข้างเหมือนเดิมนะครับ ในคลิปผมเอามาลงไม่ได้เพราะปืนค่อนข้างมากสำหรับรอบนี้ เข้าสู่ทางปืนกันครับ CZ75B ยอดเยี่ยมเสมอนะครับ ปืนโครงสร้าง full steel แบบนี้นะครับ จากร้านปืนโยธิน